ครับเป็นล้องานของออฟโรดยัดยางใหญ่ ๆ ไปแบบนี้ เป็นยาง oversize ไซส์ สามสิบเจ็ด คือใหญ่มากนะครับ แล้วก็เหมาะกับตัว body มาก ใส่แล้วพอดีเลยต้อง สามสิบเจ็ด สามสิบห้า นะ อันนี้คือ สามสิบเจ็ด ครับ สิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ นะ สิบสองจุดห้า คือหน้ายางครับนะครับ แล้วก็ส่วนคันนี้ในเรื่องของช่วงล่างครับต้องจัดนะ ล้อมาเต็มระบบแบบนี้จัดช่วงล่างไปอีกครับ เป็นงานของ Profender ครับ ปีกนกติดตั้งเพื่อกันหน้ายางไว้เรียบร้อยแล้ว ควรที่จะติดตั้งกับโช้คครับ อัพไปแล้วนะครับ เป็นงานของ Profender ปรับได้ แปด ระดับอย่างเฟี้ยวเลย จบแน่นอนกับเรื่องช่วงล่าง เราจะไปปีนป่าย เราจะไปขับสนุก ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ เพราะ custom กันมาแบบนี้แล้วเอามาใช้งานอ่ะประตูด้านข้างแบบนี้นะครับ ที่เราไม่ได้เปลี่ยนนะ เป็นประตูเดิมครับของ Wildtrak นะครับของ Wildtrak แล้วสิ่งที่น่าสนใจที่สุดเลยคือ นี่เป็นไงอัปเกรดครับเป็นตัวบันไดไฟฟ้านะครับ เวลาเปิดประตูปุ๊บลงเลย ปิดประตูปุ๊บปิดให้เลยแล้วก็พร้อมออป